ค่ะ วันนี้ก็ทีมงานเจ๊หมวยนะคะ
ค่ะ
มาชมผลงานมารับหนังสือใช่ไหมคะเจ๊
ใช่ค่ะ มารับหนังสือนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็หนังสือพิมพ์สยามชนนะคะ
นะ
ครบหลากหลายเรื่อง ครบทุกรสนะคะ ก็สยามชนเรานี่ตั้งใจทำงานให้กับประชาชนจริง ๆนะคะ ก็ใครอยากให้ติดต่อไปงานไหนงานไหนนะคะ ทางเรายินดีนะคะ รับทั่วประเทศและต่างประเทศนะคะ รับหมดนะคะ นี่นะคะ
ฝากติดตามคอลัมน์เจ๊หมวยนะคะ
ฝากติดตามเจ๊หมวยเบิกบานด้วยนะคะ
ในช่องทางไหนมาคะเจ๊
อ่า YouTube ในช่อง YouTube แล้วก็ทางข่าวสยามชนเรานี่แหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณศักดิ์มีอะไรจะเปิดเผยตัวตนไหมคะ วันนี้เห็นทราบว่ามีข่าวดีด้วยวันนี้
มีแผนว่าจะจะแต่จะแต่งงานมันเดือนธันวาแต่ยังไม่
ค่ะกับใครกับใครคะเจ้าสาว
แต่ยังไม่บอกวันไม่บอกวัน
ยังไม่บอกวันอุ้มไว้ก่อนใช่ไหมคะแล้วก็เปิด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 ใจเป็นทางการวันนี้ค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ
ค่ะ
ขอเชิญเรียนเชิญอย่างนี้
อ่า พูดเป็นไหม ก็เรียนเชิญทุกคนนะคะเพราะว่าอ่าตัวหมวยเองก็ในนามของรองเลขาบรรณาธิการข่าว
อ่า
ค่ะ
สยามชนนะคะ ก็เรียนเชิญพี่น้องทุกคน แต่อาจจะมีงานปาร์ตี้เล็ก ๆ มาทางเราอีกทางนึง เพราะว่าทางสปปลาวเขาก็จะจัดให้อีกทีหนึ่งค่ะ
อืมค่ะ อันนี้ก็เปิดเปิดตัวเบื้องเบื้องต้นก่อนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันที่ก็คือเราจะแจ้ง
ค่ะ ค่ะ
ทางช่องทางของเจ๊หมวยอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ยังไงสยามชนก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ
ค่ะ
ขอมีความสุขมากๆค่ะเฮงๆปังๆค่ะ
ค่ะ วันนี้ได้ทองมั่นละ
ได้ทองมั่นแล้วนะคะ
อ่าได้ทองมั่นแล้วนะคะ
วันนี้โอเค ส วัสดีค่ะ